จากกรณีเพจ เฟซบุ๊ค เทศบาลเมืองแสนสุข ได้โพสต์ข้อความว่า แจ้งเตือน ห้ามปีนป่ายสถานที่สาธารณะจุดชมวิวเขาสามมุข ห้ามประชาชนหรือนักท่องเที่ยว ปีนป่ายสถานที่สาธารณะ จุดชมวิวเขาสามมุขโดยเด็ดขาด เนื่องจากอาจเกิดอันตรายต่อชีวิต และสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของทางราชการ ซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุข โดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขมีนโยบายปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณจุดชมวิวเขาสามมุข เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ช่วยเอื้อประโยชน์ในการใช้สอย ทั้งการพักผ่อนหย่อนใจ และการออกกำลังกาย รวมถึงเป็นแลนด์มาร์ค ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูป เช็คอินเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงขอความร่วมมือทุกท่าน ร่วมกันดูแลรักษา สิ่งของและสถานที่สาธารณะ ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ควรทำลาย หรือสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของทางราชการพร้อมกับรูปภาพที่มีนักท่องเที่ยวกำลังปีนขึ้นบนป้ายบริเวณจุดชมวิวของเขาสามมุข ที่มีนักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปชมวิวธรรมชาติ ต่อมาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สาม มิถุนายน ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังจุดชมวิวดังกล่าว พบนักท่องเที่ยวกำลังเดินทางมาเที่ยว ให้อาหารลิงบนเขาสามมุขกันอย่างต่อเนื่อง และขับรถขึ้นไปถ่ายรูปบริเวณยอดเขากันไม่ขาดสายสอบถามนางสาวออนอนงบุตรอิน อายุ ยี่สิบห้า ปี นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ได้เปิดเผยว่า จากการที่ได้เห็นภาพของนักท่องเที่ยว ที่กำลังปีนป่าย บนป้ายจุดชมวิวนั้น ตนมองแล้วรู้สึกว่าไม่สมควรเป็นอย่างมาก เพราะจุดชมวิวเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นสถานที่สาธารณะ ไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้ตนอยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาด และช่วยกันทำสิ่งดีๆให้กับสถานที่ดีกว่า ทำแบบนี้นอกจากจะดูไม่ดีแล้ว ยังทำตัวเป็นตัวอย่างไม่ดีให้กับเด็กและเยาวชนที่พบเห็นอีกด้วย
ค่ะจากการที่ว่าเราเห็นในของเพจของเทศบาลเมืองแสนสุขเขาเตือนในเรื่องของการที่ว่ามีคนมาปีนป้ายเนี่ย ความรู้สึกของเราเราเราคิดว่าไงบ้าง
ค่ะ ก็คือไม่เหมาะสมไม่ควรนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดให้ เอ่อ เป็น <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะ
เกิดความ
การแบบ
เสียหาย
<chuckles> ทั้งเสียหายด้วย แล้วก็เป็นสิ่ง เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเด็กรุ่นต่อไป อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าแบบคนอื่นเห็น แฟน แฟนเพจคนอื่นเห็น อย่างเงี้ย เขาก็อาจจะแบบ เออ มันก็สามารถทำได้นะ เราก็ทำได้ อย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่ามันไม่ ไม่ดีต่อนักท่องเที่ยวคนอื่นค่ะ
ค่ะ แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวไหม
ก็
เวลามาที่สาธารณะแบบนี้
โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย แล้วก็ เอ่อ สิ่งไหนที่ควรที่จะรักษาไว้ก็อย่าทำลายมันค่ะ
ค่ะ ตอนเนี้ยมันมีเรื่องของการที่เขาให้ถอดแมส เรารู้สึกมีความกังวลไหมคะ เวลาที่เรามาเที่ยวแล้วต้อง ต้องถอดแมสออก ซึ่งเราใส่มาเป็นระยะเวลานาน
อ่า อันนี้ไม่กังวลค่ะ เพราะว่ามันน่าจะสะดวกกว่า
อืม สะดวกกว่า
ใช่
อ๋อ เราคิดว่าสามารถที่จะควบคุมได้
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราที่จะรักสุขภาพ เราก็ควรใส่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย เจ็ด เปิดเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หก แปด สี่ สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.